เชี่ยแม่งไปไหนวะไอ้เหี้ยแม่งถึงเวลาแม่งหายเว้ย เหี้ยแต่แม่ง
มึงคิดว่ามันจะมาปะ
มันก็มาแล้วรู้เลยบ้างครับตัวเองกำลังจะโดนกระทืบนี่รู้ไหมครับ
โดนเรื่องอะไรครับ
อ๋อก็มาด่าแก๊งผมอ่ะ ให้ผมทำอะไรให้ผมนิ่งเหรอ
เอาเขามาไล่ผมเขายังไล่ผมไม่ได้เลยอะคิดดูดิ
ได้ผมเห็นในทวิตมีเยอะกว่านี้มีโพสทวิตอะ
โอ้ยที่ไหนครับ
โพสทวิตเราด้วยไม่ใช่เหรอตรงโปสเตอร์อาจจะกดอะไรเด็กอะไรมึงสไตล์เลยวะสไตล์พวกมึงอะ
เก่าจัดเลยเด็ก
ด้วยไม่ใช่หรอ
ไว้หนีหดเป็นตดแมวเลยสัตว์
ใครตามหาวะมีใครตามหาวะ ตามหามาหน่อยดิ
อยู่อะผมมีเบอร์อยู่อะให้ลั่นเลยวะ
ทวิตเนี่ยแหละน้องเบอร์มาหลอก
ว่าถึงเวลาแม่งหายไอ้สัส
อยู่ปะ ไหนวะ
โอ้โห
ไม่ใครรู้ไหมว่ามัน
มันอยู่โป๊กเกอร์ป่ะมึงลองไปเช็คโป๊กเกอร์ดิ
ไม่ต้องเช็คนี้อยู่นี่ให้มันอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวมันก็มาเชื่อดิ รอบที่แล้วมันยังแห่ขบวนขันหมากกันได้เลย
น้องกูมาไม่ผมน้องกูลดโลไอ้เหี้ย
เอาเข้าจริงแม่งหนีไอ้สัตว์
จริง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  ตีเลยป่ะตีเลยป่ะตีเลยป่ะหรือไงเอาตีเลยไหมหรือว่าไง
จริงครับ
ตีไม่ได้พี่มันตีไม่ได้
จัดเลยไหมครับ
ก็กูอยากตีเอ้ยมึงมานี่ดิไอหัวเฉียงมันนี่มามึงมานี่
2 วันนะพี่มันตีได้
อะไรนะครับพี่
มึงมานี่มาคุยกับกูดิ
ครับพี่
อันนี้มึงไหวไหมไหวกับมันไหม
ครับไหวครับ
คือถ้ามันด่ามึงด่าสู้ได้ไหมเนี่ย
สู้ได้ครับ
ส่งมึงส่งมึงโคตรส่งมึงโคตรเหมือนกบอ่ะ
กบไหนพี่
กบแล้วมันเฮดอ่ะ
กบโดนต้มอ่ะ
กบโดนตบอ่ะ
อย่าเรียกว่าเปียกนะเรียกเปียกว่าเพลินพุงนะตัวเพลินพุง
อะไรนะครับพี่
ตัวเพลินพุงเนี่ย
ฮะ
เพลินพุงเพลินพุง
เพลินพุง
เรียกเปียกว่าเพลินพุงนะ
เรียกกูไปเป็นลุงใครแล้วมั้ยเนี่ยซวย
ลึง ไอ้เชี่ยแม่งไปไหนวะไอ้เชี่ยแม่งถึงเวลาแม่งหายเว้ย เชี่ยแต่แม่ง
มึงคิดว่ามันจะมาปะ
มันก็มา
มาแล้ว
สวัสดีครับพี่
โลครับ
ให้เปียกเดินงานเลย
ว่าไงครับ
ลงมาคุยกันได้ไหมครับ ลงมาคุยนะครับลงมาคุยหน่อย อยากใช้ชีวิตแบบว่าง่ายๆโดยไม่ต้องแบบมีอะไรคอยขัดอ่ะ คือว่าตอนนี้เนี่ยครับ ในแก๊งเรามีใครแบบว่ามาป่วนแก๊งผมปะ คอยแบบคอยชนแล้วมาด่าตอนจกปูนนะครับ
นะพี่
ขอแซบก่อน ตัวครับได้ยินปะ
เขามาคุย
ได้ยิน
ไอหัวหลังตัวหลังอะ
ล้อมดิล้อมดิ
หัวหลัง
ล้อมเลยล้อมเลย
มืออะ ปากดำปากดำดึงกางเกงสูงๆอะ
ครับว่าไงครับ
อันนี้ด่าแก๊งผมเหรอครับ
เขาไม่ได้ด่านะครับ
ทำมือเป็นรูปตัววายได้ไหมครับเวลาคุยกับผมอะ
ทำไมครับ
ก็ทำให้หน่อยครับ
ทำไม่เป็นเหรอครับ
มือเป็นรูปตัววายครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมไม่รู้เรื่องอ่ะพี่
แล้วรู้เลยบ้างครับตัวเองกำลังจะโดนกระทืบนี่รู้ไหมครับ
จะโดนเรื่องอะไรครับ
อ๋อก็มาด่าแก๊งผมอะ
เอา
ให้ผมทำอะไรให้ผมนิ่งเหรอ
เอาเขามาไล่ผมเขายังไล่ผมไม่ได้เลยอะคิดดูดิ
อ้าว เอาทำไมครับทำไมผมจะได้ไม่ได้อะ ก็ดูด้วยครับดูจำนวนคนที่ยืนนะตอนเนี้ย
โอ้โหผมก็แก๊งเล็กๆน้อยๆอ่ะยังจะเอาอีกเหรอ
เอาเมื่อวานได้มา500,000วันนี้รู้สึกไม่พอใจอยากได้อีกอะ
โอ้โหเอารวยเลยนะ
แก๊งสล็อตเท่ากันครับ
เท่ากันเดี๋ยวดูที่ยืนเนี่ยครับพี่
เอา
ไม่แล้วเรื่องที่มาชนรถหรือว่า มาแบบวุ่นวายที่จกปูนนี่คือยังไงครับอธิบายหน่อยได้ปะ
เอางี้ถ้าคนชนนี่ต้องไล่หมดทุกคนเลยครับพี่
อะไร
อ๋อคือมึงจะบอกว่าทางแก๊งมึงชน
ไม่ใช่
ไม่นะพี่
มาซ้อมกันครับ
ตอบก่อน
มึงตอบไปตรงคำถามดิเวลากูคุยกับมึงอะ
ให้มันแคะจมูกก่อนคุยได้ไหมอึดอัดเสียงวะ
พี่ใจเย็นๆก่อนพี่ชาย
เอางี้ไอคนที่เรียกในวอลไอคนที่คุยด้วยในวอลเรียกมาตรงนี้ให้หมดได้ปะ
เออมึงเรียกมาได้ป่ะมึงหลบหน้าเลยวะ สับมึงอย่าหดเดี๋ยวเวลากูคุยได้แล้วอย่าหดไอ้เหี้ย
ตอบก่อนตีหน่อยนะพี่เปียก
เหมือนเต่าด้วยเวลาคุยกับกูอะ
ก็มีแค่5 คนนี่แหละพี่ชายเหลืออีกคนหนึ่งอ่ะ
ก็บอกให้เรียกมานี่ไง
อ๋อกำลังเรียกครับ
อ๋อคือ
กำลังมาครับกำลังมา
สรุปคือมีแค่5 คน
ใช่ครับมี5 คนอันนี้จริงๆเลยไม่พูดปนเลยตอนเนี้ย
ไม่ถามได้หน่อยได้ป่ะ ตอนเวลามึงไปจกปูนหรือว่ามึงคุยกับใครแก๊งอื่นเขาเรียกมึงว่าแก๊งป่ะเขาเรียกมึงว่าแก๊งหรือครอบครัว
แก๊งดิพี่โกดแก๊งไง
แก๊งโกดแก๊งครับ
โอ้กูนึกว่าครอบครัว
เอ้า มันมีแค่นี้อะพี่
ได้ผมเห็นในทวิตมีเยอะกว่านี้มีโพสทวิตอะ
โอ้ยที่ไหนครับ
โพสทวิตเราด้วยไม่ใช่เหรอตรงโปสเตอร์อะอาจจะกดอะไรเด็กอะไรมึงสไตล์เลยวะสไตล์พวกมึงอะ
เก่าจัดเลยเด็กทวิตเก่าจัดเลยเด็ก
อาจจะเป็นพวกปั่นนะพี่ว่าผมโดนมาหลายอันนี้เรา
อันนี้ไงเนี่ยตัวโพสเนี่ยตัวโพสเนี่ยยืนตัวโพสเนี่ย
ผมไม่รู้ ผมไม่อยู่ไง
เฮ้ยแล้วที่ขอ
ผิดคนเปล่าพี่
ขอไปคุยครับขอไปคุย
เรื่องอะไรครับ
เขาก็เห็นพี่เขามาอันนี้ไง
ไม่ไปคุยเรื่องอะไรตอบไม่ตรงคำถามได้ปะ
ผมไม่อยากโดนกระทืบไงครับ
ทำไมสรุปเอาไงสรุปเอาไงเรื่องที่เราทำนี่เอาไงสรุป
500,000 ล้านหนึ่ง
โอ้ยเกินไปพี่
ไม่มีหรอกพี่ในตัวมีคนละ30,000 40,000อ่ะ
นั่นแหละ25 คนพอดีเลย
ไม่แล้วมึงกวนตีนไหมครับ
ไม่ได้ตีอะไรเลยครับ
ไม่ได้กวนตีนเลยครับ
คือวันนี้กลับมา
เอางี้เอางี้เอางี้อยากมีปัญหาปะหรือไม่อยากมี
ไม่อยากครับ
เอางี้เดี๋ยวพวกมึงอะไปเขาเรียกว่าอะไรไปโกนหัวให้หมด แล้วเรากลับมา
เปลี่ยนกางเกงด้วย
ใส่กางเกงขาสั้นมาได้เออไป
โหเอางั้นเลยเหรอพี่
ไปเหี้ย
สั้นพี่
ไอ้เหี้ยเวลาพี่กูสั่งไปดิเวลาพี่กูสั่ง
เอามึงขัดพี่กูอ่ะเอ้ย
ก็แบ่งกันเอาเอง
ไม่ขัดครับไม่ขัดครับ
ไม่ขัด
ก็ไปดิ
ไปดิ
ครับ
เหี้ยเวลาน้องๆกูสั่งอ่ะ
เดี๋ยวรอให้เวลา5 นาทีนะ
พี่กูสั่งแล้วมึงไปดิ
ได้ครับ
เร็วเร็วเร็วพี่กูสั่งก็รีบไป
ไป
เอา
เอา
ใจเย็นน้อง
เจนน้องเจนเจนเจนน้องเจน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ห้ามน้องเราหน่อย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยเด็กมันตื่นเด็กมันตื่นใจเย็นเด็กมันตื่นไอ้เหี้ยอย่างนี้แหละ
ทิ้งเพื่อนเลยไหม
ไม่เป็นนึงนะมีปัญหากับพวกนี้จริงๆเหรอ กูจะบ้าไอ้เหี้ยโอ้ถ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอ
ออกรถไม่เกียร์ต่ำเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ให้ผมไปโกนหัวให้หมดใช่ไหมครับพี่ชาย
เอออยากจะเพิ่มมาสาม
ภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอวะ
เชียบ
เกียร์ต่ำนะ
ไปดิไปดิไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูนี่มันบีบแต่นี่ไอ้เหี้ย
อย่าง
มันไปหาเรื่องอีกแก๊งหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ทำแบบนี้ได้นะ แต่ว่ารีบๆด้วยนะรีบๆอัปเกรดตัวเองด้วยนะบอกก่อน ไม่เอาแค่แบบแค่ปากด้วยน้อง
นี่หยิบกล้องมาถ่ายได้นะครับผม
เชี่ยแม่งแหลมชิบหายเลยแต่ละคน
เอาอะ
เมื่อกี้มันมากันสี่คนใช่ปะแล้วก่อนหน้านี้
อยากจะกดเด็กแต่จะให้โดนเด็กกดนะพี่
นั่นแหละ ก่อนหน้านี้มันมีเยอะเหรอ หรือว่า
มีเยอะมีเยอะ
เยอะนี่แบบ10 up เลยปะหรือเท่าๆเราเลยปะ
ประมาณ10บวกพี่
อ๋อแสดงว่า งั้นก็
ปากมันตอแหล
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
มันขึ้นสล็อตเท่าไหร่อ่ะสล็อตแก๊งมันอ่ะ
ถูกไหมก็น่าจะเยอะปะ
25ป่ะ มีรถสวัสดิการด้วยเนี่ย25มั้ง
น่าจะครบแล้วเออน่าจะเต็มสล็อตแล้ว อ้าวดูมันโพสต์ทวิต
ไอ้โกนี่ไม่แน่ใช่ไหมพี่
ใช้ได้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 
ใช้ได้
โอเคโอเคเอางี้เอางี้เอางี้เท่ากับว่าตอนเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่พี่ไปคุยสภามามันยังไม่มันไม่สามารถตีหรืออะไรได้ คือไม่อยากไปเล่นอะไรจุกจิก เดี๋ยวหลังวันที่14อ่ะเดี๋ยวมาหามันใหม่ แล้วก็มาคุยถึงก่อนเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมันหลูบปูนก็ชนรถมันไปก่อนเอาคืนแม่
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันใน drop 2 ทุ่มด้วยแล้วกัน แล้วก็เกาะ มีเดี๋ยวมีแจกเกาะ20แล้วก็ เอ้ยเกาะแจกเกาะคนละ30
โอเค
แจกเกาะคนละ30แล้วก็เพน20ทั้งหมด ก็ตรงนี้
AED เท่าไหร่
AD คนละ5 แจกไปเลย
โอเค
AD 5ทวนใหม่นะ AD 5เกาะ
เกาะ
30เพน
20
เพน20เอ้ยเพนเอาแค่15พอ
โอเค
โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่ผมบอก แต่ละคนผมอยากให้รีบอัปเกรดคือรีบมีของ โอเคปะเราจะได้สนุกด้วยกัน ตามนี้ ก็วันนี้แยกย้าย ก็พรุ่งนี้นี่นะ เจอกันใน airdrop นะพรุ่งนี้ไม่ต้องมารวมหรือว่าอะไร แต่ว่าเจอกันในลูก airdrop 2 ทุ่มใช่ไหม airdrop มัน2 ทุ่มใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน airdrop 2 ทุ่มครับตามนี้
ครับผมครับ
ประมาณนี้
พี่ครับ
ว่า
ครับผมเจอกันครับผม
ครับพี่
ว่ามีคำถาม
ถ้าแบบว่าระหว่างเนี้ยก่อนวันที่18เลยนะพี่เกิดการปะทะคารมไงเนี่ย แบบแค่ด่าเฉยๆนี่ได้ไหมครับ
รู้สึกว่าตอนเนี้ยเมื่อกี้ที่ถามคือ ถ้าจะกระทืบหรือตีอะไรกับมันอะต้องมี overlay นะ save ตัวเองกันด้วย โอเคไหม
ได้พี่สมมติด่าอย่างเดียวแบบ
ด่าได้เต็มที่เลยแล้วแต่เลย
ถ้ากิดเป็นการปะทะคารมหรือด่าได้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบทั้งสองฝ่ายแทงกันน่ะน่าจะ 18M ตามจำนวนสล็อต
โอ้โห
ที่เป็นค่าปรับอ่ะ
เย้หลงฟาร์มหา
ไม่เอาให้คือ พูดถึง ลงลึกหน่อยแล้วกัน เรื่องกฎเรื่องเขาเรียกว่าอะไร อย่าทำให้ตัวเองซวยกับแก๊งซวยนะกับแก๊งอื่นไม่เอาแบบนี้นะเว้ยเคปะกับแก๊งเนี้ยคือแบบ พี่ก็พอรู้อย่างเงี้ยว่ามันอะไรยังไง แต่กับแก๊งอื่นหรืออะไรเงี้ยไม่คำพูดคำจาอย่างนี้นะกับแก๊งอื่นที่เรายังไม่รู้จักหรืออะไรเงี้ย ไม่ใส่สูทแล้วทรงพลังนะเคปะ มันเรายังไม่รู้เลเวลตัวเองกันด้วยเราต้องรู้เลเวลตัวเองก่อนด้วยเขาเรียกว่าอะไรรู้จุดยืนตัวเองกันก่อนตอนเนี้ยไม่มั่วนะถ้าจะเล่นก็กับโค้ชอะน่าจะพอน่าจะสเกลพอๆกันแหละถ้าดูจาก การคุยกันอะไรเงี้ยแต่กับแก๊งอื่น อย่าเพิ่งไปหาเรื่องนะอย่าทำให้แบบ เพื่อนลำบากฟาร์มฟาร์มกันก่อนมีของกันก่อนแล้ว เหนื่อยตอนแรกตอนหลังสนุกอยู่แล้ว ไปแยกย้ายเท่านี้เจอกันโอเคครับ
พี่ตั้มเจอกันครับ
เจอกันเจอกัน
สองทุ่ม 2 ทุ่มนะพรุ่งนี้
พี่เปียกบอกว่าจบพี่ไม่จบ
ไม่พอ
มีเกาะ100ตัวอันนี้ให้แจกน้องไปก่อนได้เลยไหม
แจกแล้วปะให้แจกแล้วปะ
เออแจกเลยก็ได้เอ้ยมึงบอกเลยบอกในวอลมาเอาเลยนะเออบอกเลย
ใครจะเอาของอ่ะ
เดี๋ยวแยกมาเอาเกาะจากผม3คนได้ไหม
เออเอาอย่างงี้พอให้ตั้มมาพอให้ตั้มมาเบกอ่ะ
ได้ครับได้
3932พอเอาให้ตั้มมา30ตัวเลย
ได้
แล้วก็ให้เปียก30เลยก็ได้3932โอเค
4377ครับ
พี่ไม่แจกให้หัวบ้านแต่ละบ้านไปแจก
ยืนแลนด์นี้ได้ไหมพี่
นั่นแหละรอถามอยู่
มันก็แต่ว่ามึงก็กิฟเหนื่อยอยู่ดีมันไม่ต่างกันหรอกแล้วแต่
แล้วก็
งั้นกิฟที่เดียวเลยนะกูไม่หัวบ้าน
มาเกาะจากผม
เซ็ตพรุ่งนี้ได้ไหม